สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดนัดสี่แยกต้นแคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ตลาดนัดแห่งนี้ก็จะมีตลาดนัดทุกวันจันทร์วันพุธวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมบรรยากาศของตลาดกันนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดนัด สี่แยกต้นแคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับคุณผู้ชมครับมี มีตลาดเนี่ยโอ้มีหลายวันต่อสัปดาห์นะครับก็มีตั้งแต่วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตลาดนัดกันครับ อืมไก่ทอดน่าทานมาก โอ้นี่ไส้กรอกอีสานนะครับโอ้น่าทานมากครับดูครับ อืม โอ้หมกอะไรนะครับเนี่ยโทษนะครับเนี่ยหมก
หัวปีปลา
อ๋ออ๋อหมกหัวปีใส่ปลา
แล้วก็หน่อไม้ใส่ปลา
โอ้ครับโอ้ห่อใหญ่มากเลยห่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห่อละสามสิบสองห่อ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดนัดสี่แยกต้นแคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมตลาดนะครับ โอ้หูหมูน่าทานมากครับเนี่ยหูหมู โอ้ต้มหูหมูแล้วก็ไก่ต้มน้ำปลานะครับ โอ้ตลาดนัดนี้ใหญ่ครับน่าเดินมากๆนะครับ ตลาดนัดสี่แยก ต้นแคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ อืม มีมันด้วยนะครับตรงนี้ อืม มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้นี่ปลาน่ากินมากๆนะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับดูครับ
เด็กอันใหญ่ เออของแตกหมดโอ้ย
โอ้ของขายเยอะมากๆนะครับของกินนะครับหน้าตาท่าทางน่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ อือหือตลาดนัดใหญ่มากๆนะครับยาวเลยนะครับ ยาวไปทางนู้นเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้อันนี้เนื้อ เป็นหมูเหรอครับเนี่ยอ๋อส้มหมู อ๋อเป็นส้มหมูหรือว่า แหนมหมูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเนี่ย อ๋ออันนี้แหนมอันนี้แหนมอันละสิบบาทนะครับเนี่ยโอ้น่าทานมากๆครับ
ใส่เอา
อู้เป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากๆครับคุณผู้ชมดูครับอื้อหือ ใหญ่จริงๆครับตลาดนัดนี้ แล้วคนก็เยอะมากๆครับดู โอ้ปลาหลดก็มี ราคาก็ตามป้ายเลยปลาหลดถุงละร้อยเหรอครับ ปลาหลดถุงละร้อยนะครับ
ถ้าเป็นหัวหัวละสิบบาท
อือหือตลาดนั้นนี่ใหญ่จริงๆคุณผู้ชม โอ้ ตอนนี้ผมเดินมารู้สึกว่าแบบมันใหญ่แล้วก็มันไกลมากๆนะครับยังไม่สุดนะครับตอนนี้ ปิ้งไข่ปลาปิ้งปลาซิวแก้ว โอ้ อืมเออนี่ปลาแนวนี่ละมันแสบเนี่ยวันนี้ปลาปลาอีหยังครับเนี่ย ว้าแสบๆเลยบ่ ปลาตัวละห้าสิบ
คืนให้ลูกค้าแล้วค่ะกำไรจากเจ็ดสิบเหลือห้าสิบแล้วค่ะเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
โอ้บ่ อืม
เหลือแค่นี้แล้วนะคะหมดแล้ว
ปลาจากแม่น้ำปลาสักเข้านี่บ่ครับเนี่ย
ขอกรอบใหม่สดสิบบาทนะจ้า ก็ว่า
อือหือคุณผู้ชมครับ ดูบรรยากาศนะครับตลาดนัดนะครับคึกคักมากๆครับคุณผู้ชม อือหือ คึกคักจริงๆครับดูครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดสี่แยกต้นแคอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ